บอร์ด ธ.ก.ส.อนุมัติ เงินสนับสนุน 3 โครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้ตรงกับวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 กระผมก็มีข่าวดีมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ คณะกรรมการธ.ก.ส.อนุมัติ จ่ายเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2563/64 ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตและกระตุ้นให้เกษตรกรดูแลรักษา ข้าวให้มีคุณภาพดีในอัตราไร่ละ500 บาทสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือน วงเงินกว่า 28,000 ล้านบาท โดยทยอยโอนเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง 25 กุมภาพันธ์ถึง 30 เมษายน 2564 จำนวนกว่า 160,000 ราย จำนวนกว่า 1,200 ล้านบาท และเห็นชอบขยายวงเงิน เพิ่มเติมโครงการสินเชื่อ ชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 ซึ่งจะนำเสนอครม.พิจารณาก่อนดำเนินการ นายกษาปเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.เปิดเผยว่านะครับ คณะกรรมการธ.ก.ส.ในการประชุมเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 ได้เห็นชอบตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งเสนอกระทรวงพาณิชย์ เห็นชอบให้ธกส.ดำเนินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากภาระต้นทุนการผลิตที่สูง และจูงใจให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดี เพื่อที่จะมีโอกาสขายข้าวในราคาที่สูงและมีรายได้มากขึ้น โดยสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 1 กับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในอัตราไร่ละ500 บาทสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือน วงเงินงบประมาณ 28,000 ล้านบาท เป้าหมายเกษตรกรจำนวน 4.56 ล้านครัวเรือน โดยธกส.นะครับ จะทยอยโอนเงินดังกล่าวเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายน 2564 นะครับ ทั้งนี้นะครับเกษตรกรสามารถตรวจสอบ เงินที่โอนเข้าบัญชีเงินผ่านแอปพลิเคชันธกส. เอโมบาย และกรณีที่เกษตรกรสมัคร ใช้บริการ BAAC Connect จะได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่าน LINE Application BAAC Family เมื่อเงินเข้าบัญชีของท่านแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับคณะกรรมการธกส.ได้เห็นชอบโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2563/64 โดยเป็นการปรับกรอบวงเงินจาก 19,826 ล้านบาทเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพิ่มขึ้นอีกครับ 4,504 ล้านบาทประกอบด้วย วงเงินสินเชื่อจำนวน 3,500 ล้านบาท วงเงินค่าฝากเก็บรักษาคุณภาพข้าวจำนวน 480 ล้านบาท และค่าใช้จ่ายอื่นๆจำนวน 524 ล้านบาท รวมเป็นนะครับ 24,330 ล้านบาทเพื่อรับรอง รับการชะลอปริมาณข้าวเปลือกเพิ่มเติมจำนวน 0.32 ล้านตันข้าวเปลือก รวมเป็น 1.82 ล้านตันข้าวเปลือก พร้อมขยายระยะเวลาจัดทำสัญญา กู้นะครับจากเดิมที่สิ้นสุดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นนะครับ 31 มีนาคม 2564 และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 รอบที่ 1 เพิ่มเติมครั้งที่ 2 โดยขอปรับกรอบวงเงินจากเดิม 46,807 ล้านบาท เพิ่มขึ้นอีก 3,839 ล้านบาท รวมเป็น 50,646 ล้านบาท โดยเป็นเงินชดเชยประกันรายได้ เกษตรกร วงเงิน 3,755 ล้านบาท และค่าใช้จ่ายอื่นๆ วงเงิน 84 ล้านบาท ทั้งนี้โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2563/64 และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 ธกส.นะครับ จะดำเนินการเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติให้ความเห็นชอบแล้ว ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้รับฟังกันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ 25 กุมภาพันธ์นะครับ ทางธกส.จะเริ่มทยอยโอนเงิน ช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 500 บาท ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 เลยทีเดียวนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี มีเงินใช้ อย่าเจ็บ อย่าไข้อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ